คลิปนี้นะคะเป็นการรีวิว post-it นะคะ แล้วก็พวก index ต่างๆที่ใช้ แล้วก็มีของอื่นๆนิดหน่อยนะคะ มีคน request มานะคะว่าอยากได้ก็เลยมาทำให้นะคะ ก็จะรวบรวมของมาก็ใช้เวลานานอยู่นะคะ อันนี้ก็มาเริ่มอันแรกกันเลยนะคะ เป็น post-it นะคะ แบบที่เหมือนเป็นพลาสติกนะคะ มันจะมองทะลุไปได้นะคะ เวลาเขียนแล้ว น่าจะซื้อจากไดโซนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ค่อยได้ใช้นะคะอันนี้ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบสีขาวเลยใสเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเอาไว้ใช้แบบติดไปบนแผนที่แล้วก็เขียนทับไปบนนั้นแผนที่จะได้แบบไม่เลอะนะคะ ที่เคยเห็นคนใช้กันแต่ว่าหาสีขาวไม่มีนะคะ อันนี้ก็เป็น post-it แบบที่ธรรมดานะคะ ยี่ห้อ post-it นะคะ สาม เอ็ม ก็เท่าที่ใช้มาส่วนใหญ่ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ถูกใจก็เลยไม่อยากเปลี่ยนนะคะ เคยใช้ไปไปใช้ยี่ห้ออื่นบ้างนะคะ อย่างของมูจิก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้เป็นแบบ super sticky นะคะ ก็เอาไปติดอะไรที่คิดว่าจะหล่นง่ายกว่านะคะ อันนี้แบบขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะคะ กว้างกว่าหน่อยนะคะ ถ้าเทียบกันก็จะเห็น อันนี้ของ post-it เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอันเล็ก ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้เป็นแบบไซส์มินินะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะคะ ได้มาจากที่ทำงานนะคะ อันนี้เป็นของมูจินะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่แบบติดไปแล้วพอลอกออกของมูจิมักจะเหมือนมีกาวหลงเหลืออยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ อันนี้ขนาดเดียวกันกับของ post-it นะคะ จะชอบของ post-it มากกว่านะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ใช้น้อย อันนี้ของมูจิเหมือนกันนะคะ ขนาดจะเล็กกว่าของ post-it นิดนึงนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นอันที่ซื้อตุนไว้นะคะ ยังไม่ได้ใช้ อันใหญ่ที่ซื้อจากแมคโครนะคะ ก็ถูกดีนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ post-it นะคะ เป็น ติด index นะคะ ซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นอยากได้สีแบบโทนนี้บ้างนะคะ ว่าก่อนหน้านี้นะคะ คืออันนี้นะคะที่มีอยู่เป็นของ post-it อันนี้ซื้อเพราะว่าตอนนั้นออกไปอ่านหนังสือข้างนอก แล้วก็ไม่ได้เอา post-it อะไรไปเลยนะคะ แล้วก็อยากใช้ก็เลยต้องไปซื้อมานะคะ ไม่ได้เป็นสีที่ชอบเท่าไหร่ อันนี้ได้ฟรีมานะคะ ก็ไม่ถูกใจนะคะ อันนี้ของมูจินะคะ เป็นแบบเหมือนเป็นพลาสติกนะ ก็ชอบนะคะ แต่ว่าก็เสียดายไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้เป็นของมูจิเหมือนกันนะคะ เหมือนติดแบ่งบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ น่าจะใช้ได้นานอยู่นะคะ อันนี้ ของซาริโอนะคะ แพงนะคะ คิดว่าคงจะไม่ซื้ออีกแล้วนะคะ ตอนนั้นมีลดราคาก็เลยแบบลองซื้อมาดูนะคะ ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้น บางทีเราก็พอมันมีตัวการ์ตูนเราก็จะเขียนลำบาก มันจะไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้จำไม่ได้ว่าซื้อมาจากไหนนะคะ แต่ว่า น่าจะตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะคะ จำไม่ได้แล้วว่า ทำไมถึงได้มันมานะคะ ก็ ใช้ไป ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ใช้ไปเยอะตอน อ่าน สอบ ซี พี อี ที่ไม่ได้สอบแล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้ก็ ข้างล่างมันจะมีเหมือนคล้ายๆ post-it ด้วยนะคะ เป็นแบบกาวด้านล่างนะคะ ไม่ค่อย เจอแบบนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็กาวด้านล่างเหมือนกันนะคะ เพนกวินนี้จะหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่แต่ว่า ก็เลยใช้อะไรที่แบบ ไม่ต้องเยอะมากก็ติดๆไปนะคะ อันนี้ได้ฟรีมานะคะ จากในงานอะไรสักอย่างน่าจะงานเกี่ยวกับพวกญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นมีน่าจะ สามสี่ อันนะคะ เป็น อันเล็กๆ อันนี้ก็เขียนอะไรไม่ได้เหมือนกันนะคะ เวลาติดก็ติดแล้วก็น่ารักดีอย่างงี้ อันนี้ น่าจะซื้อมาจากที่ไต้หวันนะคะ ตอนแรกแบบ ลังเลว่าจะซื้อสีไหนดี สุดท้ายก็ได้สีนี้มานะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้น่าจะโมชิโมชินะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นร้านร้อยเยนเหมือนกัน ซื้อในไทยนะคะ อันนี้ รู้สึกว่ามันจะเล็กไปหน่อย อันนี้จะซื้อที่ไต้หวันของไดโซนะคะ เป็นแบบติด index ข้างๆ ลายก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็เขียนอะไรไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ post-it ที่เป็นแบบ index อันนี้เพิ่งซื้อไม่นานนะคะ เป็นแบบอันใหญ่ไซส์ใหญ่ ส่วนใหญ่จะแบ่งแบบบทใหญ่ๆ section ใหญ่ๆหนังสือนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มาอยู่มานานมากแล้วนะคะ ใช้ก็ไม่หมดสักทีนะคะ ก็ติด section ใหญ่ๆเหมือนกัน อันนี้ส่วนใหญ่เอาไว้คั่นว่าแบบอ่านถึงไหนแล้วอะไรอย่างงี้มากกว่า ก็สีบางทีก็ไม่ได้แบ่ง ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายค่ะ อันนี้ เหมือนกันค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาไม่นาน ก็ปกติเวลาเราจะไม่ค่อยชอบใช้ที่คั่นหนังสือในการคั่นนะคะ จะใช้พวกนี้คั่นมากกว่า มันจะแบบ ไม่ค่อยหล่นออกมา อันนี้ก็ ซื้อตุนไว้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบที่ชอบเท่าไหร่แต่ก็โอเคนะคะ พอดีก็จะมีข่าวว่าจะปิดห้างอะไรช่วงโควิดนะคะ ก็เลยซื้อมาก่อน ดีกว่าไม่มีใช้ทั้งๆที่มีของมากขนาดนี้แล้ว อันนี้เป็นเทปนะคะ ตั้งแต่มอต้นนะคะ อันนี้ใกล้หมดแล้ว เดิมเอาไว้ติดแบบพันรอบปากกาดินสอนะคะ ว่าแบบจะได้รู้ว่าเป็นของเรานะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ไม่เคยอ่านข้อความเลยค่ะ เพิ่งเคยเห็นวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆริบบิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นเทป เทปริบบิ้น เอาไว้ตกแต่ง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ตกแต่งอะไรนะคะ มีที่ใส่มาให้อันหนึ่ง ก็ต้องคอยเปลี่ยนกัน อันนี้เป็นอันที่ชอบมากอันหนึ่งนะคะ แต่ว่าแพงมากนะคะ คงจะไม่ซื้ออีกนะคะ น่าจะซื้อจากลอฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ ลายก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ไปติดที่หนังสืออันหนึ่ง อันนี้ของมูจินะคะ เป็นเทป masking tape นะคะ ก็เป็นสีเรียบๆนะคะ ของมูจิก็มีลายอื่นอีกนะคะ ที่ชอบ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมา อันนี้เอามาติดเป็น index ข้างๆนะคะ ทำตามหนังสืออันหนึ่งที่ไปเจอมานะคะ ก็เป็นเล่มนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบสาม ไอเดียพักสมองนะคะ นี่นะคะ ทำได้หลายแบบด้วยนะคะ ต่อมานี้ก็เป็นเทปเหมือนกัน แต่ว่าลายไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ ซื้อในไทย อันนี้ซื้อจากไต้หวันนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เสียใจที่ซื้อมาแค่อันเดียวนะคะ ราคาก็ถูกมาก ถูกกว่าในไทยเยอะมากเลยนะคะ สามสิบห้าบาทนะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็เคยเอามาติดสันหนังสือนะคะ ที่ฉีกออกมาแล้วนะคะ ก็มาติดหุ้มไว้นะคะอันนี้เป็นแบบอันใหญ่นะคะ ก็เอาไว้ตกแต่งนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน อันนี้นะคะ เป็นเทปที่ติดผนังแล้วปลอดภัยนะคะ สีไม่ลอกนะคะ ก็เอาไว้ติดอะไรที่อยากจะเตือนความจำไว้ ใช้ดีนะคะ ชอบ อันนี้เป็นสมุดโน้ตเป็นแบบฉีกออกมาเป็นแผ่นๆนะคะ น่าจะได้มาจากที่ไหนสักแห่งหรือว่าคนให้มานะคะ จำไม่ได้ แต่ถ้าเราซื้อเองก็คงจะไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าลายมันเยอะเกินไปนะคะ เวลาเขียนแล้วข้อความเราไม่เด่นนะคะ มันเหมือนมีอะไรรบกวนอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่น่าจะตั้งแต่ตอนประถมนะคะ เก่ามากแล้วนะคะ น่ารักก็เลยไม่ได้ทิ้งนะคะ กาวไม่ค่อยดีแล้ว แพงด้วยนะคะ อันนี้เพิ่งเห็นว่าแพงขนาดนี้ อันนี้จากอีเกียนะคะ เป็นเหมือนสมุดสติกเกอร์ ก็ ทยอยซื้อมาตอนนี้ก็มีสามอัน แต่ว่าใช้น้อยนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ลายข้างในค่ะ อันนี้เล่มแรก ก็ ใช้ไปแค่ประมาณแผ่นเดียวนะคะ เขามีหลายแผ่นมากเลยนะคะ เป็นลายพวกดอกไม้ ก็ ถ้าติดก็ติดพวกปกสมุดอะไรแบบนี้ค่ะ ปกสมุดที่แบบ โล่งๆว่างเปล่าก็ติดพวกนี้ อันนี้เล่มที่สองนะคะ ชอบสีของอันนี้มากกว่าค่ะ จริงๆชอบลายที่เป็นเหมือนรูปเพชร ในทางด้านขวาอันนึง แค่นั้น อันนี้อันเล่มที่สาม อันนี้นะคะเป็น post-it แบบที่ดูน่ารักนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละอันนะคะ อันนี้ซื้อจากไต้หวันนะคะ น่ารักดีนะคะ เป็นหมีดำ ข้างหลังมีบอกไว้ด้วยนะคะว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อแล้วก็จะโดเนทนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็ถูกนะคะ หกสิบ กาวอยู่ข้างล่างนะคะ อันนี้ซื้อในไทยนะคะ เป็นของ Artbox นะคะ ที่ เอเชียบุ๊กเอาเข้ามานะคะ ถ้าสมาชิกก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้กาวอยู่ข้างๆ ติดให้มันยื่นออกมาได้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้เป็น planner Artbox เหมือนกันนะคะ เดิมเคยเห็นคนใช้แบบนี้นะคะ นึกว่าวาดวงกลมเอง แต่ว่า ตอนหลังพอมาเจอก็เลย อ๋อ เขามีขายนี่นา แต่ก็ใช้บ้าง ไม่ค่อยได้ใช้ทุกวันนะคะ อันนี้ตอนแรกรู้สึกเหมือนโดนหลอกนิดหน่อยนะคะ คือรูปข้างหลังอันสุดท้ายอะ เขาเหมือนว่า ติดแล้วมันจะยื่นหัวออกมาได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วกาวมันอยู่ที่หัว เราคิดว่ากาวน่าจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็ Artbox นะคะ กาวก็อยู่ที่หัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ของมูจินะคะ เป็นเหมือน checklist นะคะ มีกาวอยู่ข้างบนนะคะ ทั้งสามอันเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็ขายมาเป็นแพ็คด้วยกัน พื้นที่กาวก็เยอะอยู่นะคะ อันนี้ก็ของมูจินะคะ เป็นแบบที่มีกาวนะคะ เดี๋ยวมาดูทีละอันนะคะ อันแรกอันนี้เป็นรายเดือนนะคะ เหมือนไปติดในพวก planner หรือว่าสมุดเปล่าแทน planner ก็ได้นะคะ แต่เรารู้สึกว่าช่องมันเล็กเกินไปหน่อยนะคะ เขียนไม่พอ อาจจะเอาไว้จดอะไรนิดหน่อยนะคะ อันนี้รายสัปดาห์นะคะ กาวอยู่ข้างบน อันนี้แบบมันจะมีตุ่มๆข้างบนเหมือนให้แบ่งได้ ก็เคยเห็นว่าคนเขาเอาไว้แบ่งช่วงเวลาในวันนะคะ เราก็รู้สึกว่าที่มันก็น้อยไปเหมือนเดิมนะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะคะ เมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะคะ ก็ถือว่าถูกกว่าเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ของมูจินะคะ อันนึงเป็น checklist นะคะ อันนึงเป็นกล่องๆ ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใช้งานยังไงนะคะ อันแรกนะคะที่เป็น checklist ก็อันนี้ไม่ได้มีกาวนะคะ ก็เป็นกระดาษเป็นแผ่นๆ เวลาฉีกก็เหมือนสมุดฉีกนะคะ ออกมาเป็นแผ่น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สองอันนี้เวลาฉีกออกมาที่เราไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกาวที่ขอบมันจะแบบยังมีเหลืออยู่นะคะ เวลาไปเสียบใส่สมุดหรือว่าอย่างอื่นมันจะติดนะคะ อันนี้ของ Artbox นะคะ ซื้อจาก Asia Book นะคะ อันแรกนี่เป็นรายเดือนนะคะ อันนี้เป็นของเกาหลี ช่องก็จะใหญ่กว่าของโมจิอันนั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะแพงกว่านะคะ พอนำเข้ามาเรารู้สึกว่าราคามันบวกเยอะกว่านะคะ อันนี้ข้างในนะคะ ก็ใช้ตัวอักษรเกาหลีนะคะ กาวอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นเหมือนกระดาษโน้ต ก็มีกาวอยู่ข้างบนเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นบรรทัดอย่างเดียว อันนี้เราใช้น้อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะทดอะไรปกติ ถ้าเขียนในหนังสือก็เขียนไปในหนังสือเลยนะคะ ไม่ได้เอากระดาษมาแปะเพิ่ม อันนี้เป็นรายสัปดาห์นะคะ อันนี้ชื่อวันก็เป็นภาษาเกาหลีเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่าที่มันแคบไปหน่อยนะคะ แคบพอๆกันกับของโมจิ กาวอยู่ข้างบนนะ อันนี้ checklist นะคะ อันนี้แบบที่มีลายตัวการ์ตูนด้วยนะคะ ลักษณะก็เหมือนกันกับก่อนหน้านี้เลยนะคะ บางทีเราก็รู้สึกว่าตัวการ์ตูนมันเกะกะนิดหน่อย <laughs> คือมันก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าเวลาเขียนแล้วมันก็เริ่มเกะกะกินพื้นที่นิดหน่อย อันนี้เป็นกระเป๋าที่เราใช้ใส่ post-it ออกไปข้างนอกนะคะ ได้จากอีเกียมานะคะ ได้แถมมากับอีกใบหนึ่งนะคะ ไม่ได้หยิบมา แล้วก็จะ post-it พวกนี้ใส่ไปนะคะ จะได้ post-it จะได้ไม่ยับนะคะ ไม่ได้ไปเสียบอยู่ตามหนังสือ ส่วนกล่องที่ใส่พวกอันนี้ออกไปข้างนอกเป็นกล่องของมูจินะคะ แล้วเอาสติกเกอร์มาแปะจะได้จำได้ว่ากล่องใบไหนใส่อะไรนะคะ ก็จะเป็นพวก index อันเล็กๆนะคะ บางทีก็ไม่ได้ออกไปทุกกล่องนะคะ ก็เลือกบางอันไปที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เพราะว่าขนาดมันพอดีกับที่จะใส่พวก post-it หรือว่า index อันเล็กๆอัน อันนี้นะคะ ส่วนพวกอันกลุ่มนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้เอาออกจากบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ไว้ที่บ้าน แต่ว่าจะดึงไปแค่แบบละอันนะคะ ติดกับ planner หรือว่าสมุดที่เอาออกจากบ้านไปนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะไว้ที่บ้านนะคะ ปกติเราก็จะเก็บใส่ไว้ในกล่องแบบนี้ แล้วก็ใส่ไว้ในลิ้นชักนะคะ อันนี้ก็ครบหมดแล้วนะคะ น่าจะเท่าที่นึกออกว่าเก็บไว้ที่ไหนบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ